สวัสดีครับวันนี้ครับแนวทางหวยฮานอยครับพิเศษออก สี่เก้าสี่เจ็ดเก้าธรรมดาออกหนึ่งสองหก หกสามครับ วี พี ออกสามหกสามสามกับสี่แปดครับ วันนี้ จัดรูดสาม ลองสี่ครับมาหมดเลยนะครับอ่า วันที่ยี่สิบห้านะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบทับหกสามแนวทางหวยฮานอยพิเศษให้ครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดครับ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า แปด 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 ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด ธรรมดานะครับห้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ สี่ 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 ห้า สี่ แปด วี พี นะครับ ห้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า หก เก้า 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 สอง เก้า ห้า เก้า หก หก เจ็ด อ่ารูดศูนย์กับรูดรูดศูนย์รองห้าครับ ยาวๆครับ อ่าทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ